สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับคณิต สสวท ปี สองห้าหกสอง เช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นข้อที่สองแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พิจารณาแบบรูปต่อไปนี้ เขาให้แบบรูปมาตั้งแต่รูปที่หนึ่งถึงรูปที่สิบนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าของ A B C ซึ่ง A B C ตัวนี้หมายถึงตัว A ตัว B ตัว C ของรูปที่สิบตรงนี้ แต่เขามาให้ให้มาแค่ห้ารูปด้านหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ ก่อนอื่นตัว A มันก็คือรูปที่ระบายสีเหลืองอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปบริเวณนี้ให้เรามองดูว่าบริเวณนี้มีตัวเลขเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างค่ะ รูปที่หนึ่ง สีเหลืองคือสอง รูปที่สอง สีเหลืองคือสี่ รูปที่สาม สีเหลืองคือหก รูปที่สี่ สีเหลืองคือแปด รูปที่ห้า สีเหลืองคือสิบ ไปเรื่อยๆจนถึง A เพราะฉะนั้นจากแบบรูป A เนี่ย มันก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ ไปเรื่อยๆจนถึง A ทีนี้จากการที่เราสังเกตดู ตัวนี้มันเป็นการที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันมีไม่เครื่องหมายบวกก็เครื่องหมายคูณ แต่ในกรณีนี้จะเป็นเครื่องเพิ่มขึ้นโดยใช้เครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ จากสองไปสี่ เพิ่มขึ้นสอง แสดงว่าสอง ต้องบวกสอง แล้วจะได้สี่ จากสี่ไปหก สี่ก็ต้องบวกสอง ถึงจะเป็นหก จากหกไปแปด หกก็ต้องบวกสอง อ่า ตัวนี้บวกสอง ถึงจะเป็นแปด จากแปดไปหาสิบ แปดก็ต้องบวกสอง ถึงจะเป็นสิบ ซึ่งเลขนี้นะคะ มันก็คือรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า เพราะฉะนั้นให้เราไล่ไปจนถึงรูปที่สิบ ตัวนี้เราขอย้ายขึ้นไปนิดนึง ลบก่อน รูปที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะได้เป็นตัว A ออกมา อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สิบ บวกไปสอง ก็จะกลายเป็น สิบสอง สิบสอง บวกไปอีกสอง ก็จะกลายเป็น สิบสี่ สิบสี่ บวกสอง ก็จะกลายเป็น สิบหก สิบหก บวกสอง กลายเป็น สิบแปด ต่อมา สิบแปด บวกสอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าค่า a มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ อ่า สีเหลืองนี้ a เท่ากับ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราเขียนตรงนี้ไว้ว่า ยี่สิบ ก่อน ต่อมาเขาบอกว่า a บวก b บวก c เรามาพิจารณาที่ตัว b ต่อต่อมาค่ะ ตัว b ให้เป็นสีชมพู ตัว b คือสี่เหลี่ยมฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นให้เราลองสังเกตสี่เหลี่ยมฝั่งตัว b ดูค่ะ ตั้งแต่รูปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ฝั่งนี้สีชมพูจะมีค่าเท่ากับ สอง ต่อไปจาก สอง กลายเป็น สี่ จาก สี่ กลายเป็น แปด จาก แปด เป็น สิบหก จาก สิบหก เป็น สามสิบสอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสัมพันธ์อยู่ว่า รูปที่ b จาก สอง ไป สี่ ไป แปด ไป สิบหก ไป สามสิบสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆ ทีนี้ สอง ก็คือรูปที่หนึ่ง เราก็จะใส่รูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปจนถึงรูปที่สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวนี้มันก็คือการที่มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมีเครื่องหมายบวกไม่ก็คูณ แต่อันนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ สอง เท่า แสดงว่ามันคือเครื่องหมายคูณ คูณสองนั่นเอง อ่า จาก สอง ไป สี่ ก็คูณ สอง สอง คูณ สอง กลายเป็น สี่ จาก สี่ ไปหา แปด สี่ คูณ สอง กลายเป็น แปด จาก แปด ไปหา สิบหก แปด คูณ สอง กลายเป็น สิบหก จาก สิบหก ไปหา สามสิบสอง สิบหก คูณ สอง ได้เป็น สามสิบสอง ต่อไปมาดูรูปที่หกกันค่ะ รูปที่หก จาก สามสิบสอง ไปหา สอง จาก สามสิบสอง คูณ สอง ได้ หกสิบสี่ รูปที่เจ็ด หกสิบสี่ คูณ สอง ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูปที่แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณ สอง ได้ สองร้อยห้าสิบหก รูปที่เก้า คูณ สอง ได้ ห้าร้อยสิบสอง ต่อมารูปสุดท้ายคือรูปที่สิบ คูณ สอง ได้เป็น หนึ่งพันสอง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นรูปที่สิบ มันก็คือตัว b ที่เราต้องการหา ตัว b จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เราก็ทดไป หนึ่งพันยี่สิบสี่ ต่อมาอันสุดท้ายที่เราต้องการจะหาคือตัว c ซึ่ง c มันก็คือสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านบนตรงนี้ พี่มี่จะกำหนดให้เป็นสีฟ้านะคะ แล้วเรามาดูความสัมพันธ์กันแต่ละรูปค่ะ รูปที่หนึ่งบอกว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือศูนย์ รูปที่สองก็ศูนย์ รูปที่สาม สอง รูปที่สี่ แปด รูปที่ห้า ยี่สิบสอง รูปที่ C มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ สอง แปด ยี่สิบสอง จากรูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราต้องการให้ถึงรูปที่สิบ เพราะฉะนั้นไล่ไปถึงสิบรูปค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเรามาดูความสัมพันธ์กันค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวนี้มันเป็นการเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่นศูนย์ไปศูนย์ มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรเลย แล้วก็จากศูนย์ไปสองก็เพิ่มขึ้นสอง จากสองไปแปดก็เพิ่มขึ้นหก จากแปดไปหายี่สิบสองก็ไม่เท่ากันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในการดูความสัมพันธ์นี้ เราต้องไปดูว่ามันมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ A กับ B ไหมค่ะ จากที่สังเกตนะคะ A กับ B มันคือสองกับสอง ถ้าเราเอาสองกับสองมาลบกัน สองลบสองมีค่าเป็นศูนย์ ต่อมาจากตรงนี้ สี่กับสี่ สี่ลบสี่มีค่าเป็นศูนย์ ต่อมา แปดกับหก ลบกันมีค่าเป็นสอง สิบหกลบแปดมีค่าเป็นแปด สามสิบสองลบสิบมีค่าเป็นยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของตัว C ตัวนี้ มันก็คือ C เท่ากับเอาตัวสีชมพูลบสีเหลืองนั่นก็คือ B ลบ A นั่นเองค่ะ อ่า C สีฟ้า A สีเหลือง B สีชมพู เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ต้องไล่สิ่งที่เราเขาต้องการมาให้ค่ะ เราไปดูเลยว่า A กับ B มีค่าเท่าไหร่ แล้วเอามาลบกันได้เลย ตัวนี้เขาบอกว่า B ที่เราหาได้คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งศูนย์สองสี่ ลบกับ A A ที่เราหาได้นั่นก็คือ ยี่สิบ หนึ่งศูนย์สองสี่ ลบ ยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งพันสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้น C มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ อ่า เราก็เขียนตรงนี้ได้เลย หนึ่งพันสี่ โจทย์ถามหาว่าจงหาค่าของ A บวก B บวก C เพราะฉะนั้นให้เราเอามาบวกกันทั้งหมดค่ะ A บวก B บวก C นั่นก็คือ ยี่สิบ บวก หนึ่งพันยี่สิบสี่ บวก หนึ่งพันสี่ ให้เราทำการบวกกัน เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะได้นั่นก็คือ สองพันสี่สิบแปด ข้อนี้ตอบ สองพันสี่สิบแปด นั่นเองค่ะ